สุดยอดครับวันนี้จะมาทำแกงหมูใส่วุ้นเส้น หรือจะแกงวุ้นเส้นใส่หมูตามชอบด้วยกันมาหมูที่ใช้ก็จะเป็นหมูกระดูกอ่อนนะครับ ส่วนนี้เลยวุ้นเส้นนี่จะเป็นวุ้นเส้นสดนะครับวุ้นเส้นสดนี่คือโพจดไว้เมื่อกี้นี้ขยำทิ้งไป อ๋อ นี่เป็นใบแมงลักตะไคร้หั่นท่อนแล้วก็ตะไคร้ฟอยเอ้ยตะไคร้ซอย
ฟอยอะไรพี่
ฟอยไม่มีฟอยไปท่อนี่ผมมีแต่กระท่อมนุ่นกระท่อ แล้วก็มีอันนี้ต้นหอมนะครับพริกแดงพริกแห้งหอมแดงใบมะกรูดแกงวุ้นเส้นก็ต้องมีน้ำปลาร้าเดี๋ยวเราจะมาโขลกเครื่องแกงกันก่อนพริกแห้ง พริกแห้งนี่ต้องโขลกก่อนเลยครับเพราะว่าเขาจะแตกยากต้องโขลกก่อนเบอร์หนึ่งเลย ประมาณนี้ พริกแดงหอมแดง ตะไคร้ โขลกต่อพอหยาบๆผมเมื่อย ได้แบบนี้ น้ำมันก็จะมีติดก้นกระทะไว้นิดหน่อยนะครับเครื่องที่โขลกไว้ ก็จะ คั่วให้หอมเลย โอ้โห ตากล้องก็เอากันด้วยนะครับ นี่ครับหอมแล้ว หอมแล้วก็จะใส่กระดูกอ่อนนะครับใส่ไป คั่วพอ กระดูกอ่อนของเขาเนี่ยตึงๆ โอ้กลิ่นหอมมากเลยครับ น้ำปลาเนี่ย นี่เราจะใส่ ที่กระทะนะครับ นี่แบบนี้นี่ทีนึงโอเค แบบนี้นะครับหอมแน่นอน โอ้โหกลิ่นนี่ สุดยอดเลย โอเค เสร็จแล้วก็จะเติมน้ำลงครับ น้ำจะสั่งไปเลย ตะไคร้หั่นท่อน ก็จะต้มด้วยไฟอ่อน 40 นาทีนะครับเพื่อให้กระดูกหมูเนี่ยของเรานุ่มนะครับเนื้อตรงกระดูกเขานุ่มนะครับกระดูกเนี่ยไม่นุ่มแล้วกรุบๆต้มครบเวลาแล้วนะครับก็จะใส่ใบมะกรูดใส่ลงไปก็จะปรุงรสด้วย ผงชูรส ใส่ไป แล้วก็น้ำปลาร้า รสชาติก็ต้องชิมให้ดูเข้มข้นไว้ก่อนนะครับ มาชิมกัน ร้อน รสชาติกลมกล่อมเป็นที่น่าพอใจแล้วก็จะใส่ วุ้นเส้น ต้นหอม ใบแมงลักไหลไป ใส่แล้วก็จะ กดให้จม แกงแบบนี้ก็น้ำก็จะออกคลุกคลิกคลุกคลิกนะครับเพราะว่าเดี๋ยววุ้นเส้นเนี่ยเขาก็จะดูดน้ำแกงเข้าไปอีก มา ชิมอีกทีนึง สุดยอด แกงวุ้นเส้นกระดูกอ่อนพร้อมขึ้นโต๊ะรับประทานแล้วครับรสชาติกลมกล่อม นุ่มนวลยวนใจแบบนี้ แกงวุ้นเส้นกระดูกอ่อนขึ้นโต๊ะพร้อมรับประทานแล้วครับ วันนี้ก็มาแบบไม่มี ข้าว เพราะว่าเดี๋ยวเราจะกินวุ้นเส้นเอาอิ่มเลย หอมนุ่มนวลมากครับ ต้มไปประมาณ1 ชั่วโมงก็จุ๊บกับเลย ไปครับไปครับไปครับ